สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วีรวัฒน์ จันทรติยาการ แพทย์ประจำศูนย์กล้ามเนื้อกระดูกและข้อโรงพยาบาล Phyathai 3 วันนี้ผมจะนำพามาดูการผ่าตัด แล้วก็แนะนำเรื่องห้องผ่าตัดของโรงพยาบาล Phyathai 3 นะครับ เชิญตามผมมาเลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วเรามีพยาบาลชำนาญการพิเศษสำหรับการผ่าตัดทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นด้านออร์โธปิดิก ด้านศัลยกรรม ด้านสูตินารีเวช เราสามารถเปิดพร้อมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ในด้านสถานที่ที่เรามีห้องผ่าตัดนั้น เรามีห้องที่พร้อมกับการผ่าตัดทุกประเภท ทั้งห้อง Negative Pressure แล้วก็ได้รับมาตรฐานในการผ่านการตรวจมาตรฐานของห้องผ่าตัดทุกห้อง เราก็มีจำนวนห้องผ่าตัดที่รองรับเคสต่างๆ ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนตัวนี้เป็นเครื่อง เอ็กซเรย์ fluoroscope ที่ใช้ในการผ่าตัด ซึ่งมีความละเอียดและได้ภาพคมชัดระหว่างการผ่าตัด นี้เราก็มาถึงไฮไลท์สำคัญของการที่เราจะพาชมห้องผ่าตัดวันนี้ก็คือเครื่องหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดโรซ่าตัวนี้นะครับ ถามว่าสมัยก่อนของเราการผ่าตัดเนี่ยเราก็จะใช้ความแม่นยำยังไง ก็คือการใช้ของ เครื่องมืออุปกรณ์ที่ได้จากบริษัท แล้วมาตั้งวัดมุมวัดองศาเอง แล้วก็ใช้สายตาเราในการดูว่า ขาเราที่เราผ่าตัดข้อเข่าเทียมนั้นตรงหรือยังนะครับ แต่ณปัจจุบันโลกเราได้หมุนไปไกล มีนวัตกรรมใหม่ก็คือหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดโรซ่าตัวนี้ ซึ่งสามารถจะมาช่วยในการผ่าตัดเราบอกความละเอียดได้ถึงไป 1 องศาหรือ 1 มิลลิเมตรในการคลาดเคลื่อนได้นะครับ การทำงานของหุ่นยนต์โรซ่าก็คือจะมี 3 ส่วนที่สำคัญ ส่วนแรกคือส่วน Navigator ซึ่งตัวนี้จะใช้ในการ Register ต่างๆ จุดตำแหน่งต่างๆของคนไข้ ถ้าเรามีตำแหน่งที่ถูกต้องแล้ว เราก็ต้องมีส่วนประมวลผล ก็คือส่วนตัวคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการประมวลผลตัวนี้ ว่าเราสามารถประมวลผลความคลาดเคลื่อนความต่างๆ ได้อย่างไรของคนไข้ในจุดต่างๆ ในการตัดแต่ละส่วน ซึ่งเราสามารถปรับได้จากหน้าจอของคอมพิวเตอร์ตัวนี้ได้เลย ว่ามันมีการเคลื่อนขึ้นหรือขยับมุมองศาที่เปลี่ยนไป 1 องศา 2 องศา ส่วนสุดท้าย ที่สำคัญก็คือตัวแขนกลที่ใช้ในการช่วยผ่าตัด อันนี้ก็เหมือนเป็นผู้ช่วยหมอคนที่ 3 ในการผ่าตัดทำให้หมอมีความมั่นใจมากขึ้นว่าในการผ่าตัดแต่ละครั้งไม่มีการคลาดเคลื่อนหรือ error เพราะเราสามารถเช็คได้ตลอดเวลาจากตัวคอมพิวเตอร์และจากตัวแขนกลว่าในการผ่าตัดของเรานั้นมีการคลาดเคลื่อนไหม ซึ่งมันสามารถบอกได้ความละเอียดถึงประมาณ 1 องศาหรือ 1 มิลลิเมตรในการผ่าตัดแต่ละครั้ง ในท้ายที่สุดนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งมาตรฐานของโรงพยาบาล ความพร้อมของบุคลากร และความเชี่ยวชาญของตัวแพทย์นะครับ ส่วนอันสุดท้ายที่มาเสริมความมั่นใจในการผ่าตัดก็คือหุ่นยนต์ที่ช่วยในการผ่าตัดโรซ่านี้ จะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการผ่าตัดทำให้เกิดความแม่นยำในการผ่าตัดทุกอย่าง เมื่อท่านมาผ่าตัดที่โรงพยาบาล Phyathai 3 ผมมั่นใจว่า ท่านสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติอีกครั้งหนึ่ง